สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเจอกับปูอีกแล้วค่ะ วันนี้ในช่วงของ Unbox Review นะคะ by Sawasdee Padriew ก็คือช่องของเราตอนนี้ จะมีช่วงใหม่เข้ามานะคะ ก็คือเราจะรีวิวของกินของใช้อะไรที่เราแบบว่าใช้เองแล้วมันแบบเอ้ยมันดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมารีวิวให้ดูให้ชมกันนะคะโอเคแล้ววันนี้ก็จะเป็นคิวของคุชชั่นตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้ปูใช้มาสักพักแล้ว นะคะก็คือตัวนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ เขาชื่อว่า LA GLACE ค่ะตัวนี้จะเป็นคุชชั่น ที่เนื้อบางเบาแต่ว่าปกปิดนะ จากประสบการณ์ที่ใช้มา ตัว LA GLACE ตัวนี้นะคะจะมีสีบอกอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้นะคะนี่ตัวนี้ ตัวที่ปูใช้จะเป็นเบอร์ 03 ค่ะซึ่ง 03 นี้ก็จะแบบว่าเข้ากับสีผิวของปูนะคะ คือมันจะแบบไม่ได้วอกไปหรือว่าขาวเกินสว่างเกินก็คือแบบว่าจะลุกแบบ ธรรมชาติ นะคะทีนี้ ก็จะให้ดูกันก่อนนะคะว่าตัวตลับเนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะเปิดเข้ามาด้านในก็จะเจออันนี้แล้วก็เขาก็จะมีฟองน้ำตรงนี้มาให้ด้วยนะคะเราก็เปิดเข้าไปข้างในอีกทีนึง ก็จะเจอกับเนื้อคุชชั่นแบบนี้ ตัวตลับพกพาง่ายเขาจะมีกระจกให้ด้วยนะตรงนี้แต่ยังไม่ได้แกะพลาสติกออก แล้วก็ปุ๊บนี่ไปไหนไปกันได้เลยนะคะกับตัว LA GLACE ปูก็จะมาลองให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไง มันแบบว่าเฮ้ยดีจริงไหมหรืออะไรสำหรับใครที่ กำลังแบบ สำหรับใครที่กำลังแบบเอ้ย นี่อยู่ตรงข้างๆตรงนี้นะคะเอาไว้เกลี่ยนะคะตรงนี้เราจะมีเอาไว้เพื่อสำหรับเกลี่ยให้เนื้อของไอ้เจ้าคุชชั่นเนี่ยมันเท่ากันนะคะแล้วเราก็มาทา นี่ปูเกลี่ยให้ดูครึ่งหน้าก่อน เห็นไหมคะ อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่า ตัวคุชชั่นเนี่ยมันจะพอดีกับสีผิวของปูเลยนะ แต่นี้ให้ดู แต่ด้วยความปกปิดเนี่ยปูว่ามันโอเคเลย พอดีพอจะเห็นไหมอันนี้ฝั่งนี้ไม่ได้ทานะคะ ฝั่งนี้จะทาคุชชั่น เป็นไง อันนี้ไม่ได้ทานะคะ ตรงนี้ปูก็จะมีพวกรอยฝ้ารอยอะไร ซึ่งก็ถือว่าปกปิดได้ระดับหนึ่งนะ จะไม่ค่อยเห็นนะ ฝั่งนี้ก็จะมี ฝั่งนี้จะไม่ค่อยเห็น โอเค ไม่ได้ทากับทา แตกต่างกันไหม แต่โดยส่วนตัวปูว่ามันแตกต่างกัน นะคะ แต่เนื่องจากที่ปูบอกก็คือว่าคุชชั่นตัวนี้มันจะแบบว่า กลืนกับผิวไปเลย เพราะฉะนั้น อาจจะดูเหมือนไม่ได้ทา อาจจะบางเบา แล้วก็ ตัวเนื้อคุชชั่นเนี่ยบอกเลยว่ามันจะบางเบามาก บางเบาจริงๆนะคะ บางเบาจริงๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะ ฝั่งที่ทาเนี่ย จะสัมผัสได้ว่ามีเนื้อคุชชั่น ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อผิวเลยนะคะ ให้ดู ไม่ได้ทากับทา เลยมาทาสองด้านแล้วนะ เห็นไหมทากับไม่ได้ทา ทากับไม่ได้ทา มันจะเห็นเลย ตรงนี้นะคะที่ปูว่าปูจะเป็นฝ้าหน่อยๆเนี่ยก็คือเวลาเอาคุชชั่นลงเนี่ยมันก็จะปกปิดได้ระดับหนึ่งเห็นปะ เนี่ย เนี่ยมันก็จะปกปิดได้ระดับหนึ่ง ไม่เหนียวเนื้อหนะ บางเบา เรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะกับตัวคุชชั่นลากาส สำหรับปูปูโอเคนะจากนั้นเราก็แต่งหน้าอะไรได้คือแบบตามปกติได้เลยนะคะ ไม่ได้มืออาชีพเหมือน beauty blogger หลายๆท่านนะคะ เพราะว่าปูไม่ได้สายนี้นะคะ แต่เผอิญว่า เอ้ย เห็นว่าใช้เจ้าตัว คุชชั่นตัวนี้นะคะ มันดีจริงๆนะ ก็เลยอยากมาแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้เผื่อว่าใครกำลังมองหาคุชชั่นอยู่นะ ก็อยากให้แนะนำ LA GLACE ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ที่ คุณควรต้องลอง ลุคสบายๆของปูนะคะ เพราะวันนี้อยู่บ้านก็อยากไม่ได้แต่งหน้าจัด สำหรับตัวคุชชั่นลากาตัวนี้นะคะ ถ้าใครใช้อยู่หรือใช้แล้วเป็นยังไงก็ลองมาเม้นบอกกันได้นะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ส่วนใครที่กำลังจะใช้นะคะ หรือตัดสินใจอยู่ก็หวังว่ารีวิววันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคุณได้บ้างนะคะ โอเคค่ะ วันนี้คงต้อง ลากันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย